สามหมากใหญ่ มีคนมาบิดไปหมากหนึ่งกะ พอเป็นหยังแบ่งปันไปแล้วมันก็เกิดมาใหม่อีกเลย ก็เกิดมาใหม่ครับรอบนี้เต็ม บ่ได้ว่ากันครับแบ่งปันกันผู้ใดมาเอาไปกินกะ บ่ได้ว่ากันครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ที่กลับมาเมืองสวนครับ อัปเดตสวน หลังจากปลูกมาในประมาณ เกือบ10 เดือนครับ ต้นเงาะ ถือฝนก็แตกยิ่งย่างยิ่งย่างขึ้นครับ สวนเงาะของผม โอ้ย งามหลาย วันนี้มาลุยตัดหญ้าครับ ขึ้นตัดยางวันนี้ตัดหญ้า สมปนเปื้อกันไปครับ เปียกบ่อึดว่าได้ออกมาสวน ครับ แตกยอดอย่างงาม จัง ก็มี ไอ้ ผักอีตู ของแม่เฒ่าครับมาเสียหญ้าไว้ ครับ กะเพรา โอ้ยกะเพราบ่ได้เก็บอย่างงามเลย ก็มีต้นตายครับต้นหนึ่ง เรียบร้อย ก้นขึ้นมาเมืองลาวินิจฉัย คาดว่าน่าจะรากบ่เดินเพราะฉะนั้นก็หึม ภาษาบ้านเฮาเกินว่าหึมครับ หกเนี่ยครับส้นนี่ หกย้อนหยังครับปลาแถม ครับคัดบ่ได้แม่เฒ่าเพิ่นอยากปลูก นี่บักนาวครับ โอ้งาไม้หักโชว์ครับพุ่น งายาง มะละกอครับ แซมครับบักนาวไปเรื่อยมีทุเรียนครับ ต้นหนึ่ง ทุเรียน ปลูกเล่นๆครับลองมึง เป็นจั่งไหน แต่ก็งามอยู่นะครับ พอยีดเอามาให้ พอได้ปลูก ตอนนี้ก็ยังหกอยู่ครับตัดหญ้าท่านไหนมาหอด อันนี้ รู้สึกว่าน่าจะเป็น ลิ้นจี่ ลิ้นจี่เกษตรครับลุงวิทย์เอาให้สองต้น อีกต้นหนึ่งอยู่พี่ครับ ลิ้นจี่นะกำลังงามเลยแบบน้ำก็บ่ต้อง ให้มากมายช่วงนี้หน้าฝน เขามี ยาง หนึ่งต้น สองต้นครับ ไอ ตัวผู้ บักฮุ่งตัวผู้ครับ แต่ว่าต้นนี้ เห็นบ่ครับ โอ้ ได้มาเห็น ของที่เฮาปลูกเองกับมือแล้วมันเป็นผล มีผลผลิตเนี่ย มันมีความสุขหลายหลาย นี่ครับ อันนี้ก็สิกำลังขึ้น แต่อันนี้ครับ ต้นน้อย เห็นบ่ครับ พันธุ์เตี้ย ซื้อมาสามเบี้ย 100 ครับ อย่างงาม ต้นนี้ถ้าว่าเป็นหมากก็เดี๋ยวสิได้ตัดถิ่มครับ เพราะว่าบังโซลาร์เซลล์ บังแผงโซลาร์เซลล์ครับ ก็เดี๋ยวมื้อนี้จะมาลุยตัดหญ้าลงมาเรื่อยๆ แถบนี้ลงมาเรื่อยๆครับ ตัดแล้วแต่ส่วนบน ก็มีบักม่วงครับ พันธุ์หยังแดงจักครับ แมงมันหลาย สังเกตได้ครับ ต้น แมงรับประทานใบอ่อนเบิด กะช่วงนี้ก็ปล่อยมันไปก่อนครับ ตามมีตามเกิด เอา เพราะในถึงเวลาที่ต้องมากำจัดมัน ให้มันได้กินได้มีครับ แรงไป ซอยกันไป เลี้ยงกันไป กะเสียหญ้าโคนต้นก่อนเนาะครับ ให้มันแบบ ให้มันบ่มีวัชพืชอยู่ข้างล่าง เพื่อให้ต้นไม้มันได้รับแสงแดดอย่างเต็มที่ กับต้นเงาะ ส่วนนี้ได้ประมาณเกือบ 10 เดือนครับ ต้นงามแหน่บ่งามแหน่ก็คือคนล่ะ คนก็มีผู้ดีแหน่ ผู้งามแหน่ ผู้ฮ้ายแหน่ ก็ดูแลกันไป ทุเรียนครับ ต้นหนึ่ง อันนี้พ่ออีทเอามาให้คือกัน ต้นบักนาวครับ บ่ต้องพูดถึงครับ ชาเขียวรับประทาน เกลี้ยงไม้ลอย สองต้น สองต้น สามต้น แถวนี้ก็เป็นเงาะครับ เงาะคือเก่าแซมกับทุเรียน แล้วก็มีฟักทอง เสียดาย เสียดายฟักทอง ตัดถืกเคียตายสองหมาก เสียดายของ บ่ได้เลย บ่ได้ เลยบ่ได้ผล เลยบ่ได้ เอิ้นว่าหยังอะ ในมันไปปลูก บ่ได้พันธุ์มันครับ เป็นไอ้บักอือเคียนี่เป็นอัน ข้าวตอก ข้าวตอกราชมงคลนะครับ ที่ผมเคยถ่ายรูปลงเฟซบุ๊กอะครับ กะส่วนนี้ก็เป็นต้นเงาะ ต้นเงาะซุมนี้น่าจะปลูกได้ประมาณ 6-7 เดือน แล้วก็มีแถวนี้ก็เป็นมะละกอ แล้วก็เคี่ยบักถั่ว พริกก็เริ่มไหวแล้วครับ มัน ปลามันหกแห้งบ่ไหว มัน เสียหญ้าบ่ไหวครับ แต่เดี๋ยว สิพาไปเบิ่งมะละกอ ส่วนนี้จะหกจักหน่อยครับ เพราะว่ามันมีท่ออยู่ข้างล่างมัน ทำความสะอาดยาก สามารถตัดเลยมันก็ย้านท่อพัง ย้านท่อแตก นี่ครับ มะละกอ ต้นเตี้ย โอ้ย จัง เห็นบ่ครับ หมากเดียวบักใหญ่ ซุมน้อยๆกำลังขึ้นมา แม่เฒ่าเรามาเสียหญ้าให้แถวนี้ นี่ครับกำลังเป็นหมาก ต้นนี้ครับ จัง นำเสนอเลยต้นนี้ ต้นนี้ตอนแรกกัน ขึ้นอยู่สามหมาก สามหมากใหญ่ มีคนมาบิดไปหมากหนึ่งกะ พอเป็นหยังแบ่งปันไป มันก็เกิดมาใหม่อีกเลย ก็เกิดมาใหม่ครับ รอบนี้เต็ม บ่ได้ว่ากันครับ แบ่งปันกัน ผู้ใดสิมาเอาไปกินกะ บ่ได้ว่ากันครับ เต็มครับ บักหุ่ง นี่ก็มี หมากลิ้นฟ้า สองต้น กะน้ำโซลาร์เซลล์ครับ ช่วงแลงๆนี่ประมาณ 5 โมง 5 โมงตรงครับ น้ำก็ยังไหลอยู่นิดๆ พอผมเปิดน้ำให้มันออกนิดนึง ครับ ก็มี ฝรั่ง ฝรั่งสองต้น ฝรั่งลูกนั้นตายแล้ว มันเอ็นครับ บ่ไหว ดูแลมันบ่ไหว ก็มีเงาะครับ แถวสุดท้าย แถวนี้แหละ แถวนี้แถวสุดท้าย อนาคตก็สิปลูกลงไปพุ้นล่ะครับ ให้มันเต็มพื้นที่ เพราะว่าช่วงนี้มันปลูกทันได้ เพราะว่ามัน ฮากมันอมน้ำครับ ก็เลยต้องปลูกบ่ได้ ก็มีบักพริก พอได้ไปเก็บ ใส่อัน กินกับก๋วยเตี๋ยวครับ ต้นงามอยู่ครับ แต่ว่าหกหก บ่มีเวลาครับ บ่ค่อยมีเวลา ลุยกรีดยางเต็มที่เลย เลยบ่ได้มาเบิ่งพวกต้นไม้คักปานใด แต่ว่ามีเวลาว่างก็ลงมา ตัดหญ้าตลอดครับ นี่ก็บักเงาะกำลังปลูกครับ ต้นนี้ปลูกน่าจะได้ 2 เดือน 3 เดือนมั้ง บ่ค่อยงามปานใด ปลูกสิเข้าหน้าฝนก็เลย บ่ปานใดครับ แต่ก็เดี๋ยวรอปีหน้าปีในครับ แตกยอดขึ้น นี่ครับบังกะโล ที่อาบน้ำครับสำหรับ หลังจากตอน กรีดยางมาแล้วฮ้อนๆเมื่อยๆลงมือเองเฮ็ดให้เมียอาบน้ำ พักผ่อนยามกรีดยางแล้ว ประมาณนี้ครับ แล้วก็มีกระท่อมครับ ซื้อมา 7,500พอได้เซาครับพอได้เซาพอได้มีแห้งย่ำ ประมาณนี้ครับ สวน ขอบคุณทุกๆคนที่รับชมครับ สวัสดีครับ